ไฮไฮค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศปลอดโปร่งนะคะ เหมือนฝนจะตกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าไม่มีสักเม็ดเดียวนะคะ อากาศก็เริ่มจะร้อนแล้วยังไม่ได้เมษาเลยเนาะ ไฮไฮทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ วันนี้พี่พี่ยุ้ยจินิพาบ้านจินิพานะคะ ก็อยากจะมา อาบอกเล่าเรื่องของ การเลือกซื้อบ้านนะคะ ถ้าเลือกบ้านของจินิพาเนี่ยตอนนี้เนี่ยแบบถ้ามาเลือกซื้อนะคะ จองก่อนที่จะ ทำการก่อสร้างเนี่ยภายในบ้านหรือว่าห้องน้ำห้องนอนนู่นนี่นั่น อยากจะปรับเปลี่ยนนะคะ อยากจะปรับเปลี่ยนก็สามารถทำได้ตามความเหมาะสมนะคะ มาคุยกับพี่ได้เลย พี่จัดให้บ้านต้องสร้างตามใจผู้อยู่นะคะ แนะนำนะคะ โครงการดีๆ บ้านจินิภาสองนะคะ ด้าน ด้านนี้ที่ตามนิ้วมือเนี่ย ตรงนี้กำลังขึ้นโครงหลังคานะคะ ก็คือ บี ห้า เป็นบ้านขนาดกำลังขึ้นโครงหลังคา ซึ่งเราก่อแล้วขึ้นโครงหลังคาพร้อมกับฉาบไปในตัวนะคะ หลังนี้ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตร จอดรถได้ สอง คันนะคะ ที่ดินนะคะขนาด หนึ่งร้อย ตารางวา แล้วก็ถนนในโครงการเนี่ย หก เมตรขึ้นไปนะคะ ก็เจ้าของบ้านหลังนี้ บี ห้า เนี่ยเขาต้องการเพียงแค่ สอง ห้องนอน ก็เอาผนังออกนะคะ แล้วก็จัดให้ในเรื่องของครัว ก็จะเป็นรูปตัว L อ่าเป็นรูปตัว U นะคะ ตามการใช้งาน เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยชอบค่อนข้างที่จะชอบทำอาหาร และก็ต้องการห้องทำงาน แล้วก็ห้องนอนเนี่ยต้องการใช้สอยเพียงแค่สองห้องเท่านั้น ก็เลยยุบหนึ่งห้องนอนที่ติดกับครัว เอาไปเป็นห้องทำงาน เดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ดูนะคะ ส่วนด้านนี้เห็นหลังคานี่นะคะ เห็นหลังคาเนี่ย หลังล่าสุดนี่ก็คือ บี สาม นะคะ ก็เป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำเช่นกันนะคะ ตัวบ้านเหมือนกับ บี ห้า เลยนะคะ แต่ว่าน้องเขาไม่ต้องการห้องน้ำประตูห้องน้ำประตูห้องนอนสองห้องเนี่ยชนกัน ก็ขยับโดยการ ขยับ ประตูไปไว้ในในห้องทานข้าวนะคะ ครัวก็จัดให้ตามความเหมาะสม และบอกได้เลยว่าบ้านทุกหลังของจินิพาสองนะคะ พี่นะคะต่อหลัง หลังคา และก็เทพื้นหลังบ้านรองรับการใช้งานในวันที่เข้าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซักผ้า ทำกับข้าวนอกบ้านหรือหรือจะเอาไว้วางเครื่องซักผ้าไม่ต้องมาต่อเติมแล้วนะคะมีปลั๊กไฟมีท่อน้ำทิ้งมีไฟให้มีหลังคาให้มีเทพื้นไว้ให้พี่จัดให้เลยนะคะทุกหลังพี่ให้เหมือนกันหมดและที่ดีไปกว่านั้นบ้านจิณณิภาสองพี่เลือกครัวที่สามารถเข้ามาอยู่ก็ใช้งานได้จริงเพียงแต่ต้องซื้อถังแก๊สเข้ามาติดนะคะ รับประกันความพึงพอใจรับประกันเรื่องของคุณภาพรับประกันเรื่องของความสวย บ้านที่เป็นมากกว่าบ้านเลือกบ้านจินนิพานะคะเชิญนะคะเชิญนะคะเชิญค่ะเชิญเชิญเชิญน้องๆที่ยัง สนใจบ้านอยากจะมีบ้าน นะคะก็แวะเข้ามาชมโครงการได้กดที่ลิงก์นี้นะคะหรือโทร add ไลน์พี่พี่ยุ้ยตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะหน้าเพจก็ได้หรือตามลิงก์ที่เขียนไว้ให้นะคะเข้ามาดูก่อนนะคะก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาดูก่อนนะคะ แล้วก็เน้นตรงที่บ้านทุกหลังหนึ่งร้อยตารางวานะคะ มาเป็นเพื่อนบ้านกันมาอยู่ที่บรรยากาศดีๆแบบนี้โครงการเรามี เปิดโครงการเพิ่มแล้วนะคะอีกเจ็ดหลังด้วยกันรีบก่อนจองก่อนแล้วก็จะได้มีบ้านที่ สวยๆบ้านที่พร้อมเป็นทุกอย่างให้กับคุณในวันนี้และในวันข้างหน้าในวันต่อๆไปเชิญชวนนะคะมาค่ะมาเป็น ครอบครัวเดียวกันที่บ้านจินนิภาค่ะ สวัสดีค่ะ